เข้าใจไหม หัวใจมัน
รู้แล้ว
ขุดออกเลยครับสปาแมงมุมอะ
โยก นา
ไม่ค่อยมีค่าอะไรมาก
หัวใจมันไม่เคยรักใคร
เท่าเธอ
เฮ้ยแมงมุม
เมื่อก่อน
สปาวแมงมุม
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อไม่มีโอ้โหทางรถไฟแม่งโคตรเฟี้ยวอ่ะมาดูดิ
ระวัง creeper creeper
มีรถให้นั่งด้วย
อู้ creeper สองตัว
อุ้ยอ้าวตกหลุม
ใช่เหรอ
อืม
พี่เคยเห็นนะเนี่ยมีรถให้นั่ง
ไหน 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 ไหน
โอ้ยเนิร์ด
อุ้ย
อันนี้เล่นระดับง่ายนี่หว่า
มันปรับแบบระดับง่ายไหม
อุ้ยตีไม่ติดพิษอะ โบ
เดี๋ยวบอกนะเจอห้องสมุดอ่ะ
เฮ้ยเจอเหรอพี่เนมเจอเหรอ
ใช่เหรอ เพ
ไม่ใช่ว่ะ มันไปไม่ค่อยได้มันติดเหมือนมันติดไม้อ่ะ
เฮ้ยแล้วพี่เนมอยู่ไหนอะ
ไม่เจอแล้ววะ
เฮ้ยเคนระวังมันลงไปแล้ว
คุณ
เตียง
เรากลับมา snow zone แล้วนะเว้ย
ตรงไหนอะ
ตอนเนี้ย เราอยู่ใต้ดินแถว snow zone อ่ะแถวๆบ้านเราอ่ะ
เฮ้ยจริงดิ
ไม่ใช่หรอก
ไม่มีแมปอะ
แต่มันเป็นหิมะ
เฮ้ยจริงดิ มันจะเป็นไปได้วะ
เป็นไปได้เพราะมันอยู่ที่ใกล้สโนว์
เออจำได้ว่าแถวสปามันก็มีไอ้นี่ด้วยนี่ว่ะรางรถไฟอะ แล้วมันรางเดียวกับรางนี้ป่ะ
ฮ่าฮ่าไฟ Check ไฟ Check ตูมาแล้ว
เผาแม่งให้หมด
เหมือนเนี้ยดีไม่ไม่ต้อง ไม่ต้องหาไม้เลย มีไม้ตลอด ตัน
เหมืองรถไฟมันเรียกว่าอาร์มาเกดดอนเหรอ
เอาบัเอาบัดอนไม้
เอามาร่อนไม้
เหรอ
อืม
เออว่ะเพิ่งเคยได้ยิน
ที พี เอ็กซ์ เอ็กซ์
เคนแมงมุมข้างหลังอย่าไปตีมันนะมันไม่ได้ทำอะไรหรอก เฮ้ยทำไมมันไล่เคนวะ
มันไม่ทำ
ทำไมมันไล่เคนวะ
นี่ไงไม่ตีครับ
เฮ้ยทำไมมันไล่เคนอะ
เมื่อเช้า
ตอนเช้าบางทีมันก็เฮ้ยเพชร
เอาไปเลยครับผมมีผมมีสิบสองอัน
อ๋อคนเดียวด้วย
ผมมีอยู่สิบก้อนครับ
ผมมีสิบสองก้อน
ผมมีอยู่สิบผมเจอห้าหกก้อนเองฮะ
ดูหางไฟ
โดทางรถไฟก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยข้างหน้าโอ้คิดว่าจะตกราง เฮ้ยเฮ้ยเจออะไรไม่รู้อะเจออะไรไม่รู้อะเหมือนเหมือนทางลงไปอะ
โอ้
เพียบเลยเพียบกลับขึ้นไปเพียบเลย
เกียร์ตั้งสามตัว กลับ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 
ไม่
กลับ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  ไม่สนไม่ไม่สนไม่สนทองแล้ว
เข็นเร็วขึ้นมา
สนทองดีกว่า อยู่แล้ว
พี่เนมอยู่ไหนอะพี่เนม อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่คนเดียวเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วผมกำลังไปหาพี่เนม รู้สึกว่าเมืองรถไฟนี่มันจะใหญ่มากเลยนะมันใหญ่ไม่รู้จนจะใหญ่แล้วนะ ไหนว่า
เอ้ยข้างข่าว เพชร เพชร โดคนเดียว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs> ไม่ทัน เฮ้ยพี่เนมไปไหนแล้ววะเนี่ยไม่
เกือบว่าไง
กำลัง ตอนนี้กำลังย่างแมงมุมแบบสด
ซอมบี้เอ็น
<laughs> ย่างแมงมุม
พี ซีในเหมืองโอ้ช่วยด้วย
อ๋อเห็นแล้วไอ้พวกที่ไฟไหม้เยอะๆนั่นน่ะพี่เนมชัวร์เลยอะนั่นน่ะนั่นเลยใช่เลยเคนไปหาพี่เนม
เฮ้ยไฟไฟไหม้
เจอแล้ว <laughs> นี่ไงโอ้โหยังเหนื่อยเลยอะ
ๆโอ้ยกำลังเป็น Ghost Rider เลยตอนเนี้ย
<laughs> โกไลเดอร์โกไลเดอร์คิดได้แก อุ้ยโอ้เป็นโกไลเดอร์บ้าง
คุณตรงนี้เป็นน้ำระวังนะถ้าขุดออกมาเป็นน้ำเลย
จริงอ่ะเออจริงด้วยว่ะ
โอ้ เออ
ดับไฟหน่อยดิ
เฮ้ย
โอ้ยเอาเอามาลงมาทำไมเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยวเอาดินปิดไว้ดีกว่า
โอ้ skeleton สองตัว
นั่นมันด่าใครที่แกให้ไปใช่ไหมน่ะ
โอ้ยซอมบี้โอ้ทางนี้ไม่ทางลงด้วย
ไหนไปเราไปด้วยกันดีกว่าอย่าอย่าจากไอ้ยอย่าออกอย่าแตกแถวนะครับ เดี๋ยวมันจะหาไม่เจอ
ตัน ไปกลับ
ขุดไปดิ
โดนใครตบวะไอ้โดนเป็นใคร
เย
เอ้ยเนมอย่า
้ เฮ้ยไฟไหม้
<laughs> โอ ผมไม่ไฟไม่ไฟ
ไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
ไม่ตายไม่ตายต้องไม่ตาย อ้าว โดน
ไม่ไฟไม่ไฟ
มันมีน้ำดับอยู่
เฮ้ยมันลงไปข้างล่างว่ะน้ำมันลงไหลลงไปตรงเนี้ย
ก็น้ำจะทางน้ำไง
ใครไม่มีถังน้
เฮ้ยใครมีกล่องค้าบ้างครับผมขอมาครับของหน่อยดิ
มันไม่มีอ่ะ โอ้ย
ใครมีเคนมีปะพี่เนมมีปะ
ไม่มีเลยเอาไม้แถวนี้
อ๋อ
อืม
เอออยู่อยู่ที่ผมเนี่ยอยู่ที่ผมเนี่ย
ดิไม้แถวนี้ก็ทำได้ไม่ใช่เหรอ
<laughs> ลืมลืมกำเบย
อืม ตัวนี้อยู่กับทัศน์เนี่ย ไม่ทันหรอกครับ เฮ้ยมันมาแล้วอาเบะอาเบะ
อาเบะอาเบะขโมยเพชรครับ
อย่าเข้ามา
เฮ้ย what the fuck อะไรอะทำอะไรอะโดนเผาทั้งเป็น
เอ้ยมันมาอย่าเกดิทัศ
<laughs>
ฮะ
เออ
อืม โอ้
เฮ้ยอย่าเข้ามาแล้วเว้ย
คุณ
โหแม่งเกรียนอีกแล้วน้ำเทใส่กูได้กูยอมตายเพื่อของศักดิ์สิทธิ์
เอาเพชรไปตายซะ
ให้ทายพี่อยู่ไหน
เฮ้ยบอย
คุณให้ทายพี่อยู่ไหน
อยู่ไหนอะ
อยู่ที่ที่ลึกลับมากอะ
แล้วมันจะลึก
เป็นที่ที่คนไม่เคยไป
ที่ไหนวะ
เฮ้ยใครวะเนี่ยเข้ามาอาเบะอีก เอาแล้วเทเหรอ <laughs> ไปตายแล้ว
โอ้โหแม่งปิดแม่งปิดกูไว้มิดเลย เฮ้ยรอด้วย
โอ้ยมองไม่เห็น
โอ้
เฮ้ยตีนเองตายตายแล้วเนี่ยเฮ้ย
ช่วยด้วยโอ้โอ้ยใครใครใช้ไฟ
โอ้ยไม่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 
ไม่ไฟไม่ไฟไม่ไฟ
เฮ้ยใครเนี่ยพี่เนมรับดีป่ะรับดีป่ะ
ใครอะรับมาดิ
ไม่รู้ว่ารับนะ
แอดมินเปล่า
ไหนแอดมินไหน
เฮ้ยทำไมไฟมันดับไวจัง
อุ้ย ตกใจ
ภาษาอังกฤษ
ใครมาเอามาแล้วเหรอ
ทัดทัดพรุ่งนี้เอาวิชาเอเจีวิชาอังกฤษไปด้วยนะ
ไม่รู้อะ คนที่ชื่อเอ็มไอ
พรุ่งนี้เอาเอจี
เอ็น อะ ใครวะ
ไหนวะ
รับมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็มา
ใครวะไม่รู้ว่าแต่เราขุดไปก่อน
เนี่ย ใครอ่ะ อ๋อแม็ก
เฮ้อ
ใครอ่ะ
โอ้ยใครตก อย่าอย่าจุดไฟอย่าจุดไฟ อย่าไปแกล้งโอ้จุดไฟ
เฮ้ยมาทุบดิเดี๋ยวก็ตายหรอกไอ้ไมแมทอะ อ้าว <laughs> ชัดไปฆ่ามันอะ
อ้าวชิบหายแล้ว
เผยฟ้อง จี เอ็ม
ก็มันมายุ่งอ่ะเออ
มันมาอีกแล้ว
อย่าไม่ต้องไปรับ
เฮ้ยมาแล้วลุมลุมลุมฆ่ามันอีกลุมฆ่ามัน
เฮ้ยเราก็เสียเงินดิยาเราก็เสียเงินดิอย่าไปลุมมัน
เออเสียเงิน
มันไม่เห็นมาเลยวะ
ไม่ไฟไม่ไฟ
ไฟติดตลอดเลยวะเนี้ยแม่งไม่ยอมดับ
ใช้น้ำมีดับละ
โอ้ยมองไม่เห็น
ไปเราไปดีกว่าอ่านะครับท่านผู้ชมครับคนนี้ใครไม่รู้นะครับแต่แม่งโชคดีครับที่ได้มาออกรายการของเรานะครับ
ไอ้ ไมแมทหัวกระดอ
My Mat
<laughs> ไม่แม่หัวกระดอก ว่าเขาไม่ดีครับ
เฮ้ย ซอมบี
อุ้ยเฮียซ้อมบี้
เฮ้ยน้ำนี่หว่าทางเนี้ย
ไม่งอาเบะไม่เอามันมาปิดไม่รู้ ฆ่าไม่ทิ้งเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปิดทางทีเปิดทาง
คนตีน ไอ้ My Mat มันปิดอ่ะ
เฮ้ยมันปิดทำไมวะเนี่ย
เฮ้ยจะตายแล้วเนี่ยเหลือหลอดเดียวเนี่ยจะตายแล้ว
เออ
ตายเอ
ตาย
อตายไปดิ ไอ้พูนตายเลยแม่แม่จะกวนตีนอ่ะ
ไอ้เหี้ยกวนตีนสัตว์มึงออกไปจากรายการกูเลยไปเหี้ย
เราต้องฆ่ามันนะฮะ
พิมพ์ภาษาภาษาเถื่อนฮีเปอร์
ดึงไปหน่อยดึงไปหน่อย
เดินไปหาคีเปอร์
เฮ้ยอย่าไม่เอา
คุณเดินไปข้างหน้าครับ
โอ้ยมองไม่เห็น
เอ้าคีเปอร์ตาย
นะครับผมว่ารายการขอจบเท่านี้ดีกว่าไหม <laughs> รู้สึกว่ามันจะยาว
โอเค
โอ
เหลือเกิน
ก็ได้ฮะ
้
จะจบดีไหมครับ
โทรมาในนักหนา
จะจบดีไหมครับ
<laughs> คุณทัศน์โดนขังอยู่ข้างบนนะฮะ
เอ่อเอาเป็นว่าขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ